สวนหย่อมน้อยๆบ้านพี่ Seo ไม่มีที่มาก ปลูกไว้ในห้องนอน อันนี้ฐานเพื่อดูดความชื้น ต้นไม้แห่งความโชคดี อันนี้ก็ดูดความชื้น อันนี้เพื่อความสวยงาม อันนี้ก็ดูดความชื้นนะคะ ตัวนี้ด้วย อันนั้นต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด ส่วนด้านขวาเป็นอลวยนะคะ อันนี้ก็ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ